จ้ามาดูอันการเพาะเห็ดข่อย เพราะว่า ข่อยมาเปิดแล้ว ครบห้ามื้อแล้วข่อยมาเปิด ว่าสิมาตัดเชื้อนี่ มันมันบ่มีเชื้อขาวๆเลยนะคะ ก็เลยเพิ่นว่าให้ปิดไว้ก่อน เพราะว่ามันบางทีมันอาจสิเป็นนำอากาศเย็นนะแต่ว่าพอครบ ครบห้ามื้อแล้วมาเปิดมันบ่มันบ่มีเชื้อขาวๆเลยนะ ก็เลยรออีกสามมื้อสิมาเปิดเบิ่งใหม่มาชมจ้ะว่ามันสิมีผลจั่งใด นี่จ้ะมาเบิ่งการเพาะเห็ดข่อยแบบ ง่ายๆง่ายๆเฮ็ดกินแบบ ครอบครัว มื้อนี้เป็นเปิดห้ามื้อมาเบิ่งแล้วมันบ่มีเชื้อนะจ้ะ ต้องมาเบิ่งอีกว่ามันเป็นจั่งใดนะมาเบิ่ง อัน ที่เรา เฮ็ดไว้ การเพาะเห็ดของข่อยมาเบิ่งมาเบิ่ง ว่ามันเป็นจั่งใด โอ้ยน้ำแหม มาเบิ่งจ้ะ การเพาะเห็ดข่อยอู้ ขึ้นเชื้อเต็มเลยพี่น้อง พุ่นอ้าวกระเปาะเตะแปะออกมาแล้วอุ้ยนี่ นี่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  ออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่ นี่ กระเปาะเตะ กระเปาะเตะแปะไป พี่น้องนี่ เพาะใส่กะกะกะซ่านะมันอากมันอากาศเย็นมันกะ ขึ้นยากคือว่านั่นล่ะ เพราะว่า มันอากาศหนาวคักเด้ค่ะบ้านเฮาบ้านทางอำนาจเจริญหนาวหนาว ข่อยมาเบิ่งก่อนเสื้อมัน นี่โอ้ยมันสิบ่ได้ตัด มันสิบ่ได้ตัดอันนี้ ตัดเสื้อเพราะว่ามันออกแล้วนี่ โอ้ยเสื้อเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นแน่นอนเว้ย โอ้ยเพิ่นเอ้ยมันกะซ่าหนาโพด มันกะซ่าหนา ว่าให้แง้มไว้บัดแง้มไว้ เปิด เปิดเอาจัก จักสิบห้านาทีเพิ่นว่า เปิดออกให้มันอันนี้ สิบห้านาที โอ้ย พุ่นเสือมันโอ้ยเดินดีเว้ยเสือมันพุ่น คิดแต่ว่ากะซ่ามันมันที ได้ผลได้ผลได้ผลพุ่นล่ะ เสือเต็มเลยเสือเฮ็ดเต็มเลย โอ้ยอบอายมันอายมัน ว่ามันแก๊สบัน โอ้ยน้อง เพาะใส่กระสา มันมีดอกดอกผลมันก็มี เพิ่นว่าถ้ามัน ถ้ามันเป็นตะปอแตะแปะจั่งซี้ก็คือบ่ต้องตัดเสื้อมันนะ คือบ่ต้องตัดเสื้อมันเลยนะ แค่เปิด เปิดให้มันมีอากาศเข้าพุ่น ปกติถ้ามันมันเป็นเสื้อขาวๆซื่อๆเพิ่นว่าให้ตัดเสื้อมันนะ นี่ มันมันมันเกิดตุ่มแล้วนี่มันสิออกดอกแล้วนี่พุ่นพี่น้อง โอ้ย โอ้ยพุ่น พี่น้องพุ่นพุ่นข้างในพุ่น พุ่นข้างในพุ่น ดอกมันพ่นออกมาแล้วก็มีพุ่นโอ้ ดอกมันพ่นแล้วดอกมันพ่นแล้ว พ่นแล้วก็มี ดอกใหญ่แล้วก็มีพี่น้อง ถือว่าได้ผลอยู่